โอเคฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม pointblank เหมือนเดิมนะโอเค มานะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งเซิร์ฟอยู่นะ โอเค เล่นเป็นพกนะครับ ผมถนัดนะครับ โอเค ถนัดนิดนึงนะครับ ไม่มากครับ นิดเดียวนะ นิดเดียวเท่านั้นนะ โอ้ยโดน เค ห้า สี่สองรอบนะครับ โดน เค ห้า ฆ่าสองรอบนะครับ เฮ้ย มีคนใช้พกบอมอ่ะ นี่ก็คือการแข่งระหว่างทีมบั้งปะทะทีมเพชรนะครับ ไอดีนี้มีคนให้มานะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเคนะครับ มันใช้พกบอมนะครับ เราต้องพิมพ์บอกกับเขาหน่อยนะครับว่าโกงครับ มันผมไม่รู้นะว่าเขาได้ยินหรือเปล่า นะครับแต่ว่าผมว่าผมน่าจะไปไม่รอดนะครับ มันเล่นพกบอมกันนะครับ ตอนนี้นะโอ้ ใครเขาใช้กล็อก เอานะครับถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงผมหรือยังไงนะครับ ก็ ไม่ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ ก็ผมเสียบไมค์อยู่นะครับ ตอนนี้นะ ตอนอัดทุกครั้งผมต้องเสียบไมค์นะ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะอุ้ยมือตกมือตก โอเคเอาใหม่นะขอบคุณผู้ที่ให้รหัสนี้ผมมานะ ขอบคุณมากนะ โอเคนะครับ ผมต้องแก้แค้นให้ได้นะอ่ามันหายไปแล้ว โอ้ย ที่สี่แล้วอ่ะ โห ผมเป็นที่สี่ของเซิร์ฟเลยอ่ะ โห ไม่นะ ต้องทำยังไงก็ได้ให้ขึ้นไปที่หนึ่ง ที่หนึ่งเพื่อแชมป์ pointblank ประเทศไทย จบครับ ฆ่าตัวของมันเองแล้วก็ฆ่าผมเองเห็นไหมผมตรงเป็นที่สี่เลย โอ้ทำไมทำอย่างนี้วะเนี่ย ทำไมนายนิสัยอย่างนี้ไม่เพื่อน ผมว่าเรื่องอันตรายแล้วออกมาจากม่านควันเลยเฮ้ยพกบอม จบ ลักษณะความแม่นยำผมไม่มี ผมยิงอย่างเดียวนะครับ ไม่สนนะ โอเคสิบสองใช่ไหมอีกเท่าไหร่ห้าป่ะ มา ไอ้ใครมีปืนหอมแรกมันดิ โอ้ไม่กระลุยกระจอกอ่ะไอ้นั่นน่ะยืนอยู่นะ อีนตุยหลังหน่อย โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสามคิวนะครับ ใช่ไหมสามนะ เล่นนะครับเล่นเล่นไปนะครับ ไม่ต้องโกรธอะไรมากนะเป็นแค่เกมนะ ทำอะไรชีวิตจริงไม่ เริ่มจะโกรธจริงๆแล้ว <laughs> โอ้ยปืนอะไรไม่รู้แม่งแม่นจังวะ เหมือนเราตอนแรกๆเปิดมาแล้วโอ้ย โอ้ย นี่เล่นอะไรเนี่ย พกบอมเหรอ มันมันจะ <laughs> ไม่ทันกันครับ ปืนไม่เหมือนอายุหมดเลยว่ะ โอ้ จะบุกโหดดูยศเด้บอกแล้วทีมเพชรประทะทีมบ้าง โอ้กอดกอดแย่ง หัวเราะเลยพี่ โอ้ยสองคิวเองแท้ๆขอสักหน่อยไม่ได้นะ เล่นอยู่แต่ข้างล่างว่ะเราจะเป็นสายบุกแล้ว เราต้องไปแบบให้มันไม่เห็น แต่แบบนี้ไงมันจะเห็นเรา โอเค นี่ผมอัดไปด้วยนะครับฝีมือเลยตกนะครับไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ โอ้มันจะเพิ่มทำไมวะเนี่ยต้องไปที่สามให้ได้อะต้องแซงสามบ้างสี่จุดให้ได้อะ อี อีอีอีขอสกิล ขอสกิลเถอะพี่ชายโอ้ยก๊อกอีกแล้ว อย่าเล่นก๊อกสิ โอ้ ปืนไหนที่เราไม่มีอะเราหาว่ามันโกง เออ ดีนะไม่ตกไปที่ห้าเนี่ยอยู่ที่สี่อะไร อะไร เอาวะแรกวะ โยนโยนก็ไม่ออกครับ บัก อุ๊ยมาจากไหนอ่ะ ผมไม่เห็นตัวจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงสะท้อนเพราะผมเปิดลำโพงครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไม่เนียนเลย โอ้โหกำลังกระโดดเลย ขอกระโดดไม่ได้ทำไม เค ห้า มันโหดจังวะ โอ้ เช็คดิสิบคิวเลขสามเว้ย โอ้โห เค ห้าอีกแล้ว สิบคิวสิบคิวอีกสามเว้ย สามเว้ยสามเว้ย ไปแล้ววันนี้ต้องเล่นในนั้นได้ได้ตามตามใจอีกตั้งแปดนาทีสามคิว เจอแล้วเจอแล้วอีก อุ้ยไปโดนขนาดใกล้เลยเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วอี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  headshot headshot dot เนี่ย ไม่ตายวะ เนี่ยเนี่ยทำไมมันไม่ยิง เออเนี่ยโอเค ไอ้สามไม่เข้าแล้วเว้ย แป๊บเดียว อ้าวอ้าวเล่นพกบอมอีกแล้ว เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ พกบอมมา ดีแล้วผมได้ปืนโหดๆอย่างเงี้ยมาเจ็ดวันเนี่ย ดีแล้วเอ้ยมันเกิดอะไรตรงนี้ โอ้ จอกจริง โคตรเกลียดเลยพวกเล่นพกบอม มันมันไม่ลงทางบันไดกันว่ะ จริงๆจะเล่น อยากเล่นซีไฟไม่ได้จะเล่น โอ้ สี่ก็ยังไม่ผ่านอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำไมวะสิบเจ็ดแล้วโอ้ยสามแต้มเออเล็งเล็งต่อไป ไม่น่าเพิ่มเลย พูดจริง เอ็น เค เอ็น เค เอ็น เค โอเค เอ้าจบได้ไงวะมันเหลือตั้งหลายที ช่างแม่ง โอเคนะครับหาเซิร์ฟเล่นต่อนะ <coughs> โอเคโอเค ถ้าได้ยินเสียงพัดลมเข้าก็ขอประทานโทษนะมันร้อนนะเลยต้องเปิดพัดลมนะ เฮ้ยอยู่น้ำเงินดีไหม ไม่ไม่ อยู่แดงอยู่แดงต่อนะต่อ กองหัวหน้านี้ กดกดกด กด ไม่กดครับมันไม่กด มันไม่กดกันวะ โอเดโด กระจอก โอเค กด ครับจะรู้ว่าไปเกิดมาได้นะกี่คิวนะไม่ได้ลงลงข้าวของเราเป็นแรกนะ อีกประมาณห้าถึงหกนาทีนะเช็คก่อนนะ ว่ามันหมดอีก เท่าไหร่นะขอเช็คก่อนครับ เจ็ดนาทีนะ ประมาณเล่นแป๊บเดียวนะ ไม่นานนะเล่นนานไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยบอมว่ะ โอเคนะครับผมจะไปพักกินข้าวบ้างนะโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกับผมได้นะใหม่ในคลิปหน้านะ โอ้ยหอย โอเค วันนี้โอ้ยพอกบอม โอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กันด้วยนะ